โหวตสาขา Influencer of the Year ปีนี้นะคะ ได้แก่ คัลแลนจองค่ะ
ยินดีด้วยครับ วันนี้ติดภารกิจไม่สามารถมาได้นะฮะ จอห์นคาร์เลนครับ Influencer of the Year เรียนเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับ พี่จูดี้แล้วก็คุณมาย่านะครับ วันนี้ เป็นตัวแทนของน้องๆอ่าน้องคาเลนกับน้องจองนะครับ จากเอ่อ channel เอ่อ คัลแลน Hateberry นะครับ พวกเราก็เป็นตัวแทนนะครับ น้องๆติดภารกิจ สิ่งสำคัญที่สุดที่เอ่อน้องๆ ถ้าน้องๆอยู่ตรงนี้น้องๆอยากจะพูดก็คือว่าเอ่อสำคัญที่สุดเลยคือขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ที่มอบรางวัลเอ่อไม่ไม่ใช่สิ ที่จัดเวทีกับเอ่อจะจัดเวทีที่ดีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอบคุณ voter ทุกคนครับ แฟนๆ ทุกคนของคัลแลนกับพี่จองนะครับ ที่ร่วมกันโหวตจนเอ่อได้รางวัลในค่ำคืนนี้ครับ น้องๆก็เอ่อ ถ้าน้องๆรู้น้องๆก็คงอยากจะมารับด้วยตัวเองครับ วันนี้พี่จูดี้ก็ขอขอบคุณเอ่อคมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็ขอบคุณทุกท่านในงานในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณพี่ๆครับเรียนเชิญอยู่ต่อบนเว